RCB V Series สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KruBird Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการแกะกล่องรีวิวนะครับโช๊ค RCB นะครับหรือ racingboy นะครับสำหรับใส่ Forza สามห้าศูนย์ นะครับผมเพิ่งจะได้รับพัสดุมาเลยนะครับ ก็ยังอยู่ในกล่องยังไม่ได้แกะออกมาดูเลยนะ สั่งมาจากร้านพนมเรซซิ่งนะครับนี่ นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องพร้อมกันอ่า มาเลย ห่อมาในกล่องกระดาษนะครับ พร้อมกับ bubble อันนี้มีของแถมมาให้ด้วย ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับ แล้วก็ข้างในกล่องก็ยังมี โอ้เป็น เป็นกระเป๋านะครับ ยี่ห้อโมตุน กระเป๋านะครับ จากร้าน พนมเรซซิ่ง นะครับพนมเรซซิ่ง เดี๋ยวเรามาแกะดูตัวโช๊คกัน นี่เขาก็ห่อมาเป็น bubble กันกระแทกมาให้อย่างดีนะครับ ในกล่องสีแดง อ่านี่อันนี้คืออะไรอ๋ออันนี้เป็น มีสติ๊กเกอร์ร้านให้ด้วย โอเค แกะดูข้างในกัน ก็ สั่งมาช่วงวัน payday นะครับ ทางช้อปปิ้งออนไลน์ก็ได้ส่วนลด สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับลดจาก เจ็ดพันสี่ร้อย บาทเหลืออยู่อ่า หกพัน หกพันหกร้อย กว่าบาทนะครับ ก็บางร้านก็ขายราคาไม่เท่ากันนะครับ บางร้านก็ อ่า เจ็ดพันสองร้อย บ้างนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บ้าง เจ็ดพันสี่ร้อย เจ็ดพันแปดร้อย บ้างนะครับ อันนี้ก็ได้ส่วนลด สิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่า เปิดดูด้านใน นี่ครับ RCB V Series นะครับ เป็นโช๊คตัวท็อปของ RCB สำหรับ Forza นะครับ ด้านในมีอะไรมาให้บ้าง โอ้ เป็น บุด้วยโฟมนะครับ กล่องบุด้วยโฟม นี่เป็นโฟมนะครับ ด้านในมี คู่มือ นะครับ กับสติกเกอร์ นี่เป็นสติกเกอร์สำรองสำหรับติดตัวโช๊ค กับ อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์นะครับ อันนี้ น่าจะเป็นบัตรรับประกัน น่าจะใช่นะ บัตรรับประกัน อ่า โอเค บัตรรับประกันนะครับ แล้วก็เป็นตัว อ่า user manual คู่มือนั่นเอง นะครับ อันนี้เก็บไว้ก่อน เรามาดูที่ตัวโช๊คกัน นะครับ ในกล่องก็จะมีโช๊คอยู่หนึ่งคู่ โช๊คอยู่หนึ่งคู่นะครับ นี่คือตัวโช๊ค นะครับ แล้วก็มีสปริงแถมให้อีกหนึ่งคู่ นะครับ เป็นสปริง หน้ากล่องว่าเป็นสปริง สปริงอ่อนนะครับ เป็นสปริงอ่อนให้อีกหนึ่งคู่ ตัวที่ใส่อยู่ตัวนี้เป็นสปริงแข็งนะครับ สามารถ ใส่กับสปริงอ่อนถอดเปลี่ยนตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็มี เป็น ตัว ปรับโช๊คนะครับ ตัวปรับโช๊ค สำหรับโช๊คตัวนี้นะครับ ก็จะปรับได้สามจุดนะครับ จะสามารถปรับตรงนี้ครับเป็น preload นะครับ แล้วก็เป็น rebound นะครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็นปรับ compression นะครับ ก็ต้องปรับให้มันเหมาะสมกับกับผู้ขี่นะครับ แต่ละคนซึ่งไม่ไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองเอาไปใส่กับรถของผมดูนะครับ แล้วก็ปรับให้มันเหมาะสมกับตัวผมนะครับ โอเคไปเลย โอเคครับ ก็มาถึงที่ร้านเดี๋ยวให้ช่างช่างติ๊กเปลี่ยนโช๊คให้ ต้องเปลี่ยนสปริงไหมช่าง มันใส่สปริงแข็งมา
ลองก่อนได้ลองดูก่อน
ลองก่อนเนาะ ลองก่อนนะครับ เอาสปริงแข็งใส่ก่อน
สวยสวย โอเคได้
ใช้เครื่องมืออะไรบ้างครับช่าง
ก็เบอร์สี่
เบอร์สิบสี่ประแจเบอร์สิบสี่
นะครับ
อย่างเดียว
อย่างเดียวเลย
ก็มีจุดนี้นะครับ หูโชคด้านล่าง เปลี่ยนทีละข้างใช่ไหมครับ แล้วก็ด้านบนอีกตัวหนึ่ง
ตัว
นี่นะครับ ตรงนี้เบอร์สิบสี่เหมือนกัน ตรงนี้ต้องง้างหน่อยนะครับ เพราะว่ามันติดมันติดตัวครอบบังโคลนใต้ ง้างนิดนึง อ่า โอเค ถอดได้แล้วข้างหนึ่ง อันนี้ไม่ได้บอกว่า
ใช่เขาไม่ได้บอก
ข้างซ้ายข้างขวามา
แหมดูลาดไปด้วยนะ ซ้ายขวาใช่ไหมล่ะ แต่มันเหมือนกันนี่หว่าเหมือนกันเลย ได้นะฝั่งไหนก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
เอาใส่ฝั่งไหนก็ได้ ลองดูครับ ถ้าไม่ไม่ได้ก็เปลี่ยน จะมีไอ้บูทรองหูโชคมาให้ก่อนนะครับ นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ เป็นบูทรองหูโชค
ดำด้วย
ถามว่าทำไมต้องเปลี่ยนโช๊คนะครับ ซื้อมาทำไมต้องเปลี่ยนอันเก่ามันไม่ดีเหรอ หรือว่ามันเป็นยังไง คือความรู้สึกผมเนี่ยมัน มันรู้สึกว่าเวลาขี่ไปเนี่ยลงหลุมเล็กๆนิดเดียวนะครับ โช๊คมันก็แบบ ท้ายมันสะบัดเหมือนมันโยนโยนยังไงไม่รู้นะครับ แบบมันย้วยอะครับ ในอนาคตเนี่ยกะว่าถ้า ใส่แร็กใส่กล่องเนี่ยโช๊คเก่าคงจะ รับน้ำหนัก ไม่ไหว หรืออาจจะไหวแต่ว่าสมรรถนะไม่ดีเหมือนกับโช๊คพวกโช๊คแต่งพวกนี้นะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนนะครับ เสร็จแล้วข้างหนึ่งเดี๋ยวไปเปลี่ยนข้างนู้นอีกข้างนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันมีน็อตสองตัวฝั่งนี้ หูบนกับหูล่าง ใส่ทั้งสองข้างเรียบร้อย เดี๋ยวช่างก็จะ เซตแล้วก็ตั้งโช๊คให้มัน เหมาะสมกับ คนขี่นะครับ ช่างบอกว่าให้ไปไปลองดูก่อน เพราะว่าอันนี้เป็นค่าเดิมมาจากโรงงาน ก็เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปลองกันสักรอบ ใช่ครับ ความรู้สึกหลังจากเปลี่ยนมาใส่โช๊ค RCB V-series ตัวนี้นะครับ ก็มีความรู้สึกว่าดีกว่าของเดิมแน่นอนนะครับ ให้ความรู้สึกนุ่มหนึบยึดเกาะถนนได้ดีนะครับ แต่ก็ยังต้องปรับหาให้มันเหมาะกับตัวของผมเองนะครับ อันนี้ก็ลองขี่ไปดูก่อนนะครับว่ามี feeling มีความรู้สึกแบบไหนจะต้องปรับจะต้องเซตยังไงก่อนนะครับ สำหรับวิธีการปรับนะครับ ผมก็จะทำการปรับจาก preload นะครับ ก็คือการวัดความยาวของสปริง แล้วก็ดูระยะยุบของสปริงเนี่ยว่ามันยุบขนาดไหนหลังจากที่ผมไปลองขี่มาแล้วนะครับ ก็ปรับโดยวิธีการคลายน็อตนะครับ โดยใช้หกเหลี่ยม แล้วก็ใช้ตัวปรับสตัดที่เขาแถมมาให้เนี่ยหมุนให้ตัวของสปริงเนี่ยมันยืดหดตามที่เราต้องการนะครับ ส่วนตัว rebound ด้านล่างเนี่ยผมก็จะปรับไปประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด คลิกนะครับ และตัว compression ด้านบนนะครับใช้หกเหลี่ยมในการปรับนะครับ ก็จะปรับอยู่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด คลิกนะครับ ผมว่าเป็นระยะที่ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ให้ความรู้สึกในการขับขี่ที่นุ่มนวลครับโช๊คอัพ RCB V Series สำหรับ Forza สามร้อยห้าสิบ นะครับ ตัวนี้ผมก็ได้มาราคา เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ เพื่อนๆก็ไปเลือกซื้อเลือกใช้กันได้เนาะในราคาที่จับต้องได้ไม่แพงมากจนเกินไป แล้วก็ฟังก์ชันเนี่ยต้องบอกเลยว่าครบนะครับ เหมือนกับโช๊คราคาหมื่นนะครับ ถ้าเพื่อนสนใจนะครับ ผมติดลิงก์ร้านที่ผมซื้อมาเนี่ยไว้ด้านล่างเลยนะครับ เพื่อนก็ลองเลือกซื้อดูนะเอาละครับ วันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถให้กำลังใจกันได้นะครับ ด้วยการกด Subscribe นะครับ ติดตามกันเอาไว้นะครับ วันนี้ผมคงต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ